สวัสดีเพื่อนๆชาวท็อปเลเว่นทุกคนนะครับ ก็ โอกาสสุดท้ายแล้วครั้งฟรีนะ <laughs> รอบนี้ หลังจากจะตึงมาสอง ID เอ้ยไม่ใช่ดิ สองรอบ คือ ID หนึ่งมี3โอกาสใช่ไหมแพ้ไปละ2แต่เรามาแพ้ด่าน5/2ครับ เหลืออีก3ด่านเท่านั้นเราจะจบ quest ว่ามันต้องเล่นตอนดึกๆว่ะ เมื่อคืนผมเล่นดึกๆตี 2ตี 3ทีนี้ว่างนะว่างก็กดเล่นดู <coughs> เขาไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกมั้ง แต่แบบถ้ามันใจร้ายมันไม่ให้มันก็ไม่ให้นะ หานานจังคู่แข่ง นาทีกว่าละ รอบที่3เจอคอมไหมล่ะเนี่ย จัดคอมมาให้เห็นว่าแพ้2ครั้งแล้วหรือเปล่า เอา AI มาให้เลยดูถูกเราว่าไก่ แต่มันก็ตึงไปนะไอ้2รอบที่แพ้เมื่อกี้ สู้ไม่ได้เลยไม่ได้สวนสักนิดเลย บุกก็ไม่ขึ้น โอ้ รอบที่4แล้วนะ ค้นหารอบที่4แล้วนะ มาแล้ว เจอใครวะเนี่ย Pink AC Overall 73ระบบมันจัดคอมมาให้นะแบบเนี้ย ไม่มีคู่แข่งครับ ในภาพมัน 73 นะ ของจริง 81 เป็นคอมนะ เป็นคอม ก็ดี <laughs> ไม่ได้อยากเจอคอมเท่าไหร่เลย เจอคนนี่ก็เจอโหดเกิน เจอคอมนะ 4132 อ่ะ เล่น 442 ก็ได้นะเนี่ย เล่น 442 นะ เรามีตัว4ป่ะล่ะ พี่เด็ก ไม่เป็นไร 432 ไปก่อน 442 แบบนี้ไปก่อน ครึ่งหลังเราค่อยเปลี่ยนนะ เปลี่ยน ML ลงมา แผนเขามี DMC ตัวหนึ่งนะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ AMC เลย จะบุกหรือรับก็ได้นะ รับมันก็จะเป็นแบบเหมือนวัดพลังกันอะถ้ารับนะ ต่างคนต่างรับเนี่ย เล่นแบบแนวลึก แนวลึกแบบ <coughs> แต่ถ้าบุกก็คือใครพลาดก็โดนสวนนะ ทำไมมันเป็นขึ้นเครื่องหมายวะ อ๋อ ใส่ผิดข้าง อ๋อ ไม่ถูก ถูกแล้ว ถูกแล้ว อ๋อ ตัวนั้นมันยืน ML ได้นี่ เอาไปยืนไหมล่ะ อาคาไซมายืน DR นี่ แบบนี้ แต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็แต่ค่ามันก็ไม่เกี่ยวหรอก เย้ยิงแล้วเว้ย ยิงคอมเว้ยเก่งกับคอม เจอคนไปสองนัด หง่อยเลยผม เล่นง่ายมาตั้งเยอะตั้งหลายนัด มาแพ้รัวด่านเนี่ย5/2 สองที โอ้โห ดิ่งเลย 352ก็ใช้ได้ด้วยว่ะ แต่ยืนหลังสอง แทบไม่โดนบุกเลย เดี๋ยวดูขั้นแต้ม สามารถเอาสามารถฟอร์มออก สามารถออก ปั๊บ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  แล้ว MC ตัวไหนวะ อภิเดช2-0แล้ว 20 โทเค็นนอนออก ด่านต่อไปมันเป็น AMR นะ แจกตัว ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ด่านสุดท้ายมัน 60 โทเค็นนะ จำเป็นต้องผ่านด่านไอ้ถัดไปเนี่ย <coughs> ปกติก็ ส่วนใหญ่ก็ผ่านกันนะ ไม่ค่อยมีใครติดหรอก ยังใช้ได้นะ 4-4-2 อ่ะ เราแค่เลือกแผนให้มันถูก ยิงเข้ามาเลยเว้ยโหดจังวะ มันฉลอง มุมแคบด้วยเสาแรกด้วย ไปครับโอ้โห มันฉายฝั่งมาเด 4-0 พี่แดงอะหนาว อันนี้เราได้มาแล้วก็ยังไม่ได้ใช้อะไรนะ ตุนไว้เฉย เอาไว้เล่นกิจใบแดงโง่ๆ เดี๋ยวคืนนี้น่าจะต้อง กิจกรรมเคียวคิงแบบ โชว์ผลเสร็จอาจจะต้องรับตัวนักเตะมาเพิ่ม จากกิจกรรมใบแดง เริ่มเอานักเตะไปฝึก จะแจกเราด่านเดียวมา ชนะสักที แพ้มาสองตา นะครับลุยต่อครับ แต่บางทีก็ผมเคยได้ ST นะ ไม่ใช่ AMR เสมอไปนะ มันสุ่มอ่ะ มันเป็นสุ่มตำแหน่งอ่ะ ส่วนใหญ่จะได้เป็น MR จะเจอไหมเนาะ จริงๆระบบมันก็หาคนให้เราหรอมั้งเนาะ คงไม่ได้แบบอยากเอาคอมมาสู้กับเราหรอก แต่มันไม่มีใครเล่นนะตอนเนี้ย พลังหมายถึงแบบ overall ใกล้ๆเรา quality ใกล้ๆเรา เหมือนจะเจอ มันพยายามจับคู่อยู่ จับรอบสองเมื่อกี้จับตั้ง5รอบไม่เจอสักคู่ มันก็ไม่มีวิธีลัดนะ ไม่เจอเยอะ รอบที่3มันไม่ค่อยมีใครผ่านหรือเปล่าวะ พลัง quality overall ประมาณนี้มีแต่แบบ สู้กันแบบด่านแรกๆไม่ผ่านมาถึงนี่ <laughs> มันก็เลยหายากหน่อยนะ จับคู่ยังไงของเขาเนี่ย แต่สองคนก่อนหน้านี้ตึงจริงสู้ไม่ได้เลย ยังไม่เจอรอบที่3รอบที่4ไม่เจออีกคงเป็นคอมมั้งนี่ น่าจะเป็นคอมแหละ ระบบมัน กลัวเสียหน้านะ มันเอาคอมมาสู้กับเรา เพราะมันลูกค้าเป็นที่หนึ่งมันไม่ให้ลูกค้ารอนาน เดี๋ยวมันเอาคอมมาสู้กับเราเนี่ย มาละ 73% คอมนะไอเนี่ย ทิกกี้ อันนี้ไม่ใช่คนเล่นนะ เป็นคอม ถ้าคนเล่น น่าจะ3151ละมั้ง <laughs> เจอสองคนติดแล้ว ดูแผนเลยเนี่ยเห็นไหม4132แผนเดิมเลย ไม่แก้ด้วยนะ4132ก็41 4151เจอกันเลย ขี้เกียจแก้ โดนยิงไป <laughs> ให้ตายเสียบ้าโดนยิงเลย เจอโหดกว่าเมื่อกี้ไหมพลัง 81% นะ เฮ้ย มีลางว่ะยิงเฉี่ยวเสาอ่ะ สองที่ เพิ่งใจเสีย ยังมีเวลา แก้แผนมันก็ไม่ยากหรอกนะ แก้ไปก็จบแล้ว หรือยังไงเดี๋ยวค่อยแก้ สัก23 นาทีค่อยแก้ แผนนี้มันตึงว่ะ มันตึงจริง เราจะได้ เติมหน้าเป็นตัวหนึ่ง มาแล้ว น้ำ หนึ่ง ผมเอา AMC ไว้กด MC เขานะ มันแพ้กันนะ เจ็บเหรอ โอ้โห เปลี่ยนครึ่งหลังแล้วกัน โอ้ โดนแดงว่ะ ได้เปรียบตัวหนึ่ง สกอร์ยังสูสีอยู่ อ๋อได้จุดโทษ เป็นผมผมโกรธตายเลย โดนแดงแล้วเสียจุดโทษอีกโมโหตายเลย อีกฝั่งมันเป็นคอมนะ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนปีกสองข้างออก สามารถไหม เป็นนี่แหละในขนมต้มนี้แหละ ยิงไกล เพิ่งลงมา ไอเลียว ว่าไงเจ็บบ้าง เราจะโดนแดงไหมเสียบขนาดนั้น เอาเหลือง เปลี่ยนออกเลยนะ ยังไม่เก็บไว้นะเสียง ซุปเปอร์บอลลงไป แล้วเข้าหนักล่ะ ปกตินี่ สามารถแต้มอันตรายวะเอาเข้าซ้ายไปแทน ยังไม่ดีขึ้นเลยซุปเปอร์บอล เปลี่ยนมาเป็น super sub แล้วยังมาเล่นดีขึ้นอีกเหรอ อุ้ยเสียวจ้า เปลี่ยนมาเป็นรับนะ โอ้สวย โอ้โดนตัด ชนะคู่ โอ้เจอคอมมันก็ตึงเหมือนกันนะนี่ ซ้าย ไปเอง โถ่ใจทำไมเนี่ย อีกสอง หมดแล้วโอกาสนี่ชนะ โอ้ดีใจไหมชนะคอม เดี๋ยวเช็คตัวผู้เล่นอีกรอบหนึ่ง รับไปเลยนะฮะ ได้ ST ไว้ ID นี้ โอเค ลุยครับ เนี่ยนำหนึ่งเสมอวะนะนะ ชนะจบแล้ว60โทเค็น รวมมันรวมทั้งหมดมัน88โทเค็นนะ โอเค จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปเคลียร์ เอที่ตัวเมื่อกี้ก่อน ในนี้ทำไม่ใช้เนี่ย แบ็คขวา เอที นี่มันมีตัวพวกนี้ด้วย โอเค ไว้เท่านี้ก่อน